สวัสดีครับ วันนี้สัญจรทัวร์นะครับวันนี้มาเที่ยวมาทัวร์ที่ ลานกางเต็นท์ฮิมดอย อำเภอสะเมิงเชียงใหม่ครับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันนี้มาเที่ยวมาทัวร์ หลบโควิดมาพักผ่อนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ กินลมชมวิวกับบรรยากาศ เย็นๆที่ดอยแถวๆเชียงใหม่ ประมาณนั้นครับ สัญจรทัวร์ครับ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้มาเที่ยวมาทัวร์กัน เก็บภาพรอบๆลานกางเต็นท์ฮิมดอย ไปฝากท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพ โดยรวมของฮิมดอยเขาครับ วันนี้อยู่ที่ ลานกางเต็นท์ฮิมดอยนะครับ สะเมิงเชียงใหม่นะครับ ภาพโดยรวมยามเย็นนะครับประมาณนี้ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้ว วันนี้ ที่แรกว่าจะมาลงเต็นท์ครับ ว่าจะมาลงเต็นท์ที่แค่ข้างล่างนั่นแหละครับแค่ละห้าร้อย นะครับ เอาไปเอามาแล้วดูแล้วว่าแค่มันจะเล็กไปนะครับไม่พอดีกับเต็นท์ ก็เลยเป็น ว่า เอาเป็นกระโจมของเขานะครับตอนนี้เป็นกระโจมลักษณะนี้นะครับ ราคาหลังละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมอาหารเช้านะครับ ก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับ อันนี้ได้หลังนี้นะครับ หลังที่สี่ แถวบนสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ต่อคืนนะครับ ปกติราคา หนึ่งพันแปดร้อย ครับต่อรองไป ต่อรองมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมอาหารเช้านะครับ ท่านใดที่จะตามมานะครับ ลานกางเต็นท์ฮิมดอยนะครับอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ ยามเย็น เวลา สิบเจ็ดจุดสามห้า น.หรือว่าห้าโมงครึ่งครับห้าโมงครึ่งประมาณนั้น ดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ สัญจรทัวร์ครับวันนี้มาเที่ยวมาทัวร์เก็บภาพโดยรวมมาฝากยามเย็น ที่ลานกางเต็นท์ฮิมดอย ลึกลงไปนะก็เป็นจุด เก็บภาพชมวิวนะครับเดี๋ยวจะลงไปถ่ายตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ตอนมืดๆนะครับสักพักหนึ่ง ตอนนั้นจุดบริการลูกค้าครับจุดบริการลูกค้า ใครที่มาก็ติดต่อตรงนั้นนะครับ ที่มองไกลๆนู้นก็เป็นกลิ่นไอหมอกนะครับ ทางนู้นอีกสองเจ้าก็ สูงๆนู้นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าอะไร ชื่อรีสอร์ทอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับแต่วันนี้เราพักที่ ลานกางเต็นท์ฮิมดอยครับ <coughs> ราคาแค่ละห้าร้อยนะครับข้างล่างนะ แค่ละห้าร้อยแต่นี่ก็เป็นเต็นท์นี่ก็ <coughs> เต็นท์ละแปดร้อยครับตัวเนี้ย เต็นท์ก็จะมีหลังคาไม้ไผ่ คลุมอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ เต็นท์หลังละแปดร้อยข้างล่างก็เป็นลานจอดรถแล้วก็เป็นจุดชมวิวนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นลานกางเต็นท์ครับ ของฮิมดอยเขาครับก็คงประมาณนั้น สนใจสั่งจองได้โทรมาจองได้นะครับ หรือว่าจองในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ราคาจะเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นเต็นท์กระโจมครับมันเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยบาท ยืนรับลมชมวิวอยู่ บริเวณหน้าเต็นท์นี้แล้วครับ <coughs> ก็เลยเก็บภาพก่อนที่จะมืด เอาไว้ให้ท่านผู้ชมไว้ได้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเดินทางมานะครับ เป็นดอยสูงครับสูงมากเลยนะครับ ขับรถขึ้นมาก็ไต่ระดับ ของเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับเป็นดอยที่อยู่สูงมาก ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงยอดดอยนะครับก็ทางก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ถ้าใครจะเดินทางมาก็ค่อยๆขับมาเรื่อยๆครับ ทางก็อาจจะวิ่งสวนกันก็อาจจะลำบากหน่อย ค่อยๆมาก็ ไม่เป็นไรครับมาถึงปลอดภัยถนนก็โอเคอยู่ ประมาณนั้นครับ ในส่วนของ ลานกางเต็นท์ฮิมดอย มีที่กางเต็นท์มีกระโจมให้พักนะครับ แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับ ก็คงประมาณนั้นครับ ภายในกระโจมก็จะ มีมาม่า กาน้ำร้อน น้ำเย็น ตู้เย็นไม่มีครับแอร์ไม่มี ก็มีกระโจมภายในกระโจมก็จะเป็นนี้ครับไฟ เป็นกระโจมสูงครับหลังคาสูง พันห้าร้อยบาทครับวันนี้ต่อรองจาก หนึ่งพันแปดร้อย บาท ตรงนี้บริเวณลานจอดรถนะครับ ลานกางเต็นท์ของฮิมดอยนะครับ รถลูกค้ามาก็มาจอดบริเวณนี้นะครับ ท่านใดที่ขับรถมานะครับ ก็จะมาจอดรถบริเวณนี้ส่วนข้างบนก็เป็นที่พัก ตรงนู้นก็คือ เป็นที่กางเต็นท์นะครับก็เป็นกระโจมสูงๆนู้นแหละครับ วันนี้พักตรงกระโจมสูงๆนู้นครับ ก็มาเอาของในรถ จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงหน่อย มืดแล้วขี้เกียจขึ้นลง ถึงแล้วลานกางเต็นท์ฮิมดอยเอาพอใช้ไปลงมาเด้อ ลงทางนี้ง่ายกว่านั่นหรอมั้งนะฮะ
เมื่อกี้ได้ถ่ายว่าที่พระอาทิตย์กำลังจะตก
ท้ายแล้ว ตอนนี้ลงไปห้องน้ำชายหญิง ตรงนี้ นักท่องเที่ยวก็ กำลังเก็บภาพนะครับตรงบริเวณจุดชมวิว ดูพระอาทิตย์ตก ที่ลานกางเต็นท์ ฮิมดอยแคมปิ้ง ตรงข้างหลังนี่คือบริเวณ จุดชมวิวของลานกางเต็นท์ฮิมดอยเขานะครับ นักท่องเที่ยวก็กำลังเก็บภาพอยู่ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้รับขอบฟ้าลงไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าเวลามืดค่ำ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้ว
หมวยไปไหนแล้วอ่ะ หมวยอยู่ไหน อ๋อนู่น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 
เดี๋ยวจะไปถ่าย
มองไม่เห็นไม่มีแว่น
ตรงจุดชมวิวครับ
ปากงู
เอาแบบเมื่อกี้หันมาอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเออ แล้วก็อีกยืนนะยืนได้แล้ว ดูฝืนอ่ะไม่หันป้ากลับบ้านปะ หันข้างนิดนึงหันข้าง ไม่เอายืนตรงเร็วๆหันข้าง หันตัวด้วยสิตัวหันหันทั้งตัวสิเออแบบว่ายืนอยู่ฝั่งนู้นอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เล่นหน่อยเล่น mood and tone หน่อย mood and tone เท่ๆได้ไหม เออเออ เอามือล้วงในเสื้อก็ได้อะ
เกลือไม่มีให้ล้วง
เออแอปไงแอป acting ไงเออแบบเออข้างหนึ่ง หนึ่งสองสามหยอกบงเออ เนี่ยมันยืนเฉยๆอย่างเงี้ยมันใช่
ไปไหนอ่ะ
ไม่ถ่ายวิว
ไม่ต้องทำอะไร ก็นะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เอาไปไหนกันนะ นู่นไปนู่นกัน
มันไปเดินเล่นเบียร์ ไม่ต้องไปหรอก เออจะไปกันเหรอ ของที่วางไว้อะ
บริเวณจุดชมวิวของฮิมดอยเขานะครับ
เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตามไป
สำหรับนั่งเก็บภาพสวยๆยามเย็นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ถ่ายเองทำเองครับ ก็คงประมาณนั้นครับนักท่องเที่ยวก็เก็บภาพกันไปส่วนหนึ่งละ เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับตอนนี้ สะเมิงเชียงใหม่ครับวันที่สิบเจ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อากาศกำลังเริ่มเย็นแล้วโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนครับ ตอนนี้ก็จุดชมวิวของ ลานกางเต็นท์ฮิมดอยเขา อีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ชั้นบนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คงประมาณนั้น สำหรับ จุดที่นั่งเก็บภาพ ในส่วนของ บนนู้นก็จะเป็นที่พักครับบนนู้นก็จะเป็นที่พัก ข้างหลังนู้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็ พักข้างบนกันนู้นนะครับ ก็คงประมาณนั้นครับในส่วนของฮิมดอย ลานกางเต็นท์ฮิมดอยครับ ลืมยังอ่ะ
ฮะ
เอายัง
เอาของมา ลานกางเต็นท์ฮิมดอย
ฮิมดอยตอนนั้นก็ที่จอดรถนักท่องเที่ยว ชั้นล่างนู้นนะครับ จอดรถตรงนู้นก็เดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ สัมภาระก็ขึ้นข้างบนกัน ข้างล่างก็เป็นของโครงการหลวงเขา ที่เห็นหลังคานั่นนะครับเป็นของโครงการหลวงเขา
ลมมันแรงที่มันหนาวมาก มีลมนิดเดียวเอง
ส่วนที่มองเห็นไกลๆนู้นน่าจะเป็นดอยอินทนนท์นะครับไกลๆนู้น
รวมผมปิว
พี่เอาหัวไปลมปิว เอ้า ทำไมผมปิวไม่ได้หรอ
นี่คูปองอาหารเช้าพรุ่งนี้ค่ะ ได้นะคะด้านล่างนะคะ
เออเอาเพิ่มเอาเพิ่ม
น้ำเย็นมาน้ำติ เอาน้ำในรถหมดแต่
ก็อันเอามาอันนี้ในของห้องมันก็มีเขาละขวดก็มีกินหมดเลย
อันนี้หมูกระทะโอ้ประเดี๋ยวเตาแก๊สทั้งหมด
เห็นเห็นเบาอยู่
เดี๋ยวลงไป
บ่ต้องลงไปดอกบ่ต้องลงหรอก
ไปอีกแหละบ่ต้องพอมานั่งกินมานั่งกิน
แกนี่ก็
ใส่ละมันหมู
มันมีอันนั้นอยู่มันมีอัน
กินมันแล้ว โอ้ก็อีซี่โตหาโตมันตัวนี้
อันนี้น้ำห้อนอยู่กาน้ำห้อนอยู่บ่ต้องลงไปดอกพอแล้ว
เดี๋ยว
เออนั่นแหละให้ให้ซุปนี่นะ
โอ้หมอกเริ่มขึ้นแล้วนะ
แล้วจะ
ขาว
หมอกเริ่มมาแล้ว
เอามาถือไว้ทำไมไอ้เนี่ย
ขาวพูนเลย
อาหารมื้อเย็นวันนี้เป็นหมูกระทะ
แกมเบียร์แก่หนาวนิดนึง
กับเบียร์
อ่าแก่หนาวนิดหน่อย
แก้หนาวนิดหน่อยประมาณสักสี่ห้าขวด
เฮ้ย มาว่าเป็นตังเงินแท้เฮ็ดได้อีตื่นสันมื้ออื่น
แก้หนาว มาเที่ยวมากินหมูกระทะมากินเบียร์ แล้วก็มาชมทะเลหมอก
มาหาบรรยากาศ
ขี่ตะเวนกัน
บาดนี่ถ้าเขาปล่อย น้ำลงมาถมในบ่อนี่
นะ
อำเภอสะเมิงเนี่ยตายเบิดเลย
แมน
บ่เหลือ
คิดไป
เอ้าบ่เคยเห็นน้ำเขื่อนแตกดิ ไหลทะลักลงไปเนอะหุบเนี่ย
ถ้าพื้นที่ยังเสียมันเฮ็ดเขื่อนเฮ็ดแอ่งเนี่ยโอ้ยแป๊บเดียวก็น้ำหลาย คือกันระวังเขาใส่เขาหลด
อืม
ได้แอ่งน้ำเลยแหละ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า สีทองเริ่มจะมืดแล้ว
ยังมีรถขึ้นมาอยู่ด้วยนะเห็นนะไฟแสงรถ
ธรรมดา
พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าความหนาวก็จะมาเยือน
ถ้ามืดแบบนี้ที่ต้อง เป็นคนพื้นที่ คงเป็นพวกนักท่องเที่ยว
พวกหลงมาตีสี่เด้เพิ่นว่า
คงมีพวกมาหลัก
กินไปกินมาก็เริ่มจะอิ่มแล้ว
พูดถึงเมืองน้ำพุร้อนนะเนาะ มันไม่ค่อยว่าเขาเห็นแบบ จังไหนว่ามันก็เลยเป็นตามคนแบบบ่ค่อยไปย่างอะเนาะบ่ค่อยไปเที่ยวนะ
เป็นชุมชนเนาะ
มันเฮ็ดแบบจังไหนว่ามันบ่ค่อย มันเดี๋ยวเบิ่งบ่น่า เนาะ
มันเป็นช่วงโควิดน้ำเหรอเขาเจ้าเลยบ่เนี่ย
น้ำพุร้อน สันกำแพง
โอ้ยข่อยก็นึกว่า น้ำพุอันแรกๆแล้วเลี้ยวเข้าไป น้ำพุฮ้อน
พุ่งแห้งเนาะ
อืม พุ่งบ่แห้งจังไดเนาะใส่ใส่ปั๊มตรงมือเลยนึงเว้ย
ย่างไปย่างมาไม่ใช่นะ
ไม่บอกคงคือคุณตาเขาหน่อยคนน่ะ
ไปถามร้านค้าที่จังหูว่าน้ำพุร้อนด้านหลัง
เพิ่งตื่นครับในเต็นท์ครับ ที่หลับที่นอนครับประมาณนี้แหละครับ
เย็นอาบน้ำอุ่นได้สบายสบาย
มือกล้องอาบยังมือกล้อง เออ
นะครับบรรยากาศใช้ได้เลยนะ
ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยครับ
เดี๋ยวเราไปด้านด้านโน้นทะเลหมอก บางบาง
บรรยากาศเช้าตรู่วันที่สิบแปด
ธรรมชาติมีเสียงไก่ขันด้วย
ลานกางเต็นท์ฮิมดอยสะเมิงครับ ประมาณนึงครับ ว่าจะมาเจอทะเลหมอกก็มีนิดนึง เช้ามืด หกโมงเช้าครับ ประมาณนึงครับวันนี้ หมอกมีอยู่นิดนึงแต่อากาศเย็นอยู่ ช่วงเช้า เพิ่งตื่นนอนนะครับ สิบแปดธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้ามืด เวลาสักหกโมงเช้าได้ครับทะเลหมอกบางๆที่ลานกางเต็นท์ฮิมดอยครับอำเภอสะเมิงครับ
ยาวเกินไป อุ่นดีแล้ววะถึงแดดไอ้อุ่นแล้ววะ
ไม่ได้รับวิตามินดีชัดๆ
มันไปสู่หมองแล้ว
มันจะลุกขึ้นไหมล่ะพันไทยมาเอาเก้าอี้นี้มา
บ่
คือท่านางขี่แล้ววะ
ตอนนี้ พระอาทิตย์เริ่มขึ้น
ขึ้นมากับกับแบบจ้าเลยเนาะ
โผล่บนหลังเขามาแล้ว
วันนี้มันสิฮ้อนเด้เนาะ
ต้องเบิ่งตอนพระอาทิตย์ตกคุณ
อืม
งามค่อยว่า คือเมื่อวานน่ะ
เชื่อเกือบใส่อย่างดีครับ
เชื่อมใส่ตัวตามลมน่ะ
เมื่อคืนนี่ล้มอยู่ด้วยเนาะล้มพัดตอนแรกค่อยว่าเสียงอีหยังวะค่อยนึกว่าเสียงอีหยัง
อืมลม ลมเสียงเสียงป่านี่
หมอกก็เริ่มบางๆลงไปแล้วครับตอนนี้เวลา
เออพาอันพาใบอันนี้มันสิดัง
ข้อยว่ามันลมอยู่เลยข้อยเลยลมข้างนอก
เจ็ดโมงกว่าแล้ว
ดังตึงตัง
ค่อยดูว่าเอ้าตัวอีหยังไตติวะ พอมองออกมาอันมองอัน นี่ลมพัดวีวี
มันคือไข่ๆมีน้ำหยดติ้ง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 เราลงนะ
ลม เสียงลม
อ้าวนึกว่าน้ำหยด
เสียงลมตี
นึกว่าน้ำหมอก
เออตีอันเนี่ย
แต่อั่น ม่อนแจ่มน่ะมันเหี่ยวที่นอนคือโรงแรมนี่ที่เขา กันที่นอนสูงๆครับ
อืม
เขาก็ปูสีขาวบัดนี้เขาสิมีโต๊ะญี่ปุ่นให้คนนั่งเบาะนั่งเขาจัดดีกว่านี้ ได้ดูมคือกันหั่นน่ะ
ม่อนแจ่ม
อืม
เจ้าเขาไปเบิ้งในอันนี้นะ
ไปเบิ่งในรีวิวเขาที่เขาพักแบบนั้น
นึกว่าไปนอนมาแล้ว
บ่ไปนอนยามใดเขาเขาจัดสไตล์โรงแรมที่นอนที่นอน
มันนั่น
อันนี้มันเฮ็ดแบบบ้านๆที่นอนก็แข็ง ไปนอนห้องใดที่นอนว่ามันคือดีเด้นี่
แข็งก็ดึกดักดึกดัก
ลานกางเต็นท์ฮิมดอยครับ เช้า สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้เก็บของ ลงมาจากที่พักแล้ว เดี๋ยวกินข้าวกินปลาก็จะเดินทางเที่ยวต่อครับ วันนี้สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ลานกางเต็นท์ฮิมดอย อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ขนสัมภาระลงมาจากที่พักแล้ว ก็จะไปทานข้าวทานปลาอาหารเช้า แล้วก็จะเดิน ทางเที่ยวต่อครับ เป้าหมายยังไม่ชัดเจนวันนี้ว่าจะไปที่ไหนครับ ดูก่อน สัญจรทัวร์ครับมาเที่ยวมาทัวร์ที่จังหวัดเชียงใหม่ รับลมชมดอยกับอากาศเย็นๆวิวสวยๆวันนี้ก็มีหมอกบ้างในระดับหนึ่ง อาจจะเป็นหมอกแบบบางๆอาจจะไม่หนามากนะครับแต่ก็อากาศก็ยังเย็นอยู่ ก็ไม่ได้ผิดหวังอะไร <coughs> ก็ค่อนข้างโอเคเลยล่ะครับ รับลมชมดอยที่เชียงใหม่ครับอากาศเย็นๆปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ <coughs> ปีเก่าก็จะผ่านไปปีใหม่ก็จะก้าวเข้ามาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าใกล้จะเข้าก็มาถึงแล้วนะครับก็เลย ปลีกตัวมาเที่ยวนิดหน่อยนะครับรับลมชมดอย เชียงใหม่ครับสะเมิงครับท่านใดที่จะมา ก็มาได้เลยนะครับลานกางเต็นท์ฮิมดอยสะเมิงเชียงใหม่ วันนี้พอมาอาหารเช้า ก็ถือว่าโอเค นะครับ รับลมชมดอย กับสัญจรทัวร์นะครับ มาเที่ยวมาทัวร์ที่เชียงใหม่ครับ <coughs> ก็คงประมาณนั้นนะครับ ทานข้าวทานปลาเสร็จก็จะเดินทางเที่ยวต่อ เจ้าของก็คุยดีนะครับเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของที่พักเขาก็โอเค คุยง่าย ต่อรองราคาก็ง่ายปกติราคาที่ คุยไว้ก็คือพันแปดนะครับก็ต่อรองแกก็ลดให้พันห้า ที่กระโจมสูงๆนู้นแหละครับข้างหลังนั่นแหละ เพราะว่าวันนี้คนไม่เต็มแกก็เลยลดให้นะครับ ก็ต่อรองราคาได้ก็เลยพักที่นี่ครับ ก็คงประมาณนั้นครับเดี๋ยวทานปลาทานปลาเสร็จก็เที่ยวต่อโอเคครับ ก๋วยเตี๋ยว มื้อเช้า
เอาละมันสิเย็น มันสิบ่แซ่บ